สวัสดีครับทุกคนเจอกับครูวิทย์ในกิจกรรมการฝึกแต่งประโยคภาษาอังกฤษไปพร้อมกับครูเพื่อสร้างทักษะ EP นี้ครูจะพาพวกเราแต่งประโยคด้วยคำว่า พวกเขาจะไม่ หรือ they will not บวกกริยาช่องที่ 1 รูปปกติ will not เราออกเสียงเร็วๆว่า won't ตัวอย่างแรกๆ ครูจะใส่ประโยคบอกเล่าไว้ให้ด้วย เพื่อทำให้พวกเรา remind ว่าการปฏิเสธนั้นแค่เติม not ด้านหลังกริยาช่วย ส่วนตัวอย่างหลังๆ เดี๋ยวเราจะพูดด้วยคำว่า พวกเขาจะไม่พร้อมกันครับ เข้าไปฝึกพร้อมกันกับครูเลย พวกเขาจะเข้าไปในห้องพระ They will get into the Buddha room. พวกเขาจะไม่เข้าไปในห้องพระ They won't get into the Buddha room. พวกเขาจะงีบเป็นเวลา1ชั่วโมง They will take a nap for 1 hour. พวกเขาจะไม่งีบเป็นเวลา1ชั่วโมง They won't take a nap for 1 hour. พวกเขาจะไม่จองให้ทุกคน They won't book for everyone. พวกเขาจะไม่จองห้องอาหาร They won't book a dining room. พวกเขาจะไม่จองห้องประชุม They won't book a meeting room. พวกเขาจะไม่จัดให้มีโปรโมชั่นโดยด่วนที่สุด They won't provide a promotion urgently. พวกเขาจะไม่จัดรณรงค์ให้เร็วเท่าที่จะเป็นไปได้ They won't set a campaign as soon as possible. พวกเขาจะไม่ใช้กระทะเพื่อทำอาหาร They won't use a pan to cook. พวกเขาจะไม่ใช้เครื่องมือ They won't use the tool.
พวกเขาจะไม่ใช้รถไฟฟ้า They won't use SkyTrain. พวกเขาจะไม่ใช้รถไฟฟ้าใต้ดิน They won't use subway. พวกเขาจะไม่ใช้เรือ They won't use a boat. พวกเขาจะไม่เดินทางรอบโลก They won't travel around the world. พวกเขาจะไม่เตรียมของว่าง They won't prepare snacks. พวกเขาจะไม่เตรียมมื้อเที่ยงแบบข้าวกล่อง They won't prepare lunch box. พวกเขาจะไม่บริจาคให้กับมูลนิธิ They won't donate to the foundation. พวกเขาจะไม่โปรโมทในงานนิทรรศการ They won't promote in the exhibition. พวกเขาจะไม่ให้ความสำคัญกับแผนงาน They won't pay attention to the proposal. พวกเขาจะไม่อนุมัติไตรมาสหน้า They won't approve next quarter. พวกเขาจะไม่ออกข้อกำหนดใหม่ They won't issue a new regulation. จบแล้วครับ เดี๋ยวเราไปดูเกร็ดความรู้ท้ายบทกัน คำศัพท์บทนี้ที่ครูอยากให้พวกเรารู้เพิ่มเติมก็คือ เรื่องของการใช้คำว่าให้ที่ไม่ได้เป็นกริยาจริงๆนะครับ แต่อยู่ในความหมายของคำว่าเราทำให้เราใช้คำว่าให้ที่เป็นการสื่อว่าเราทำให้ใคร เรากริยาตัวนั้นส่งต่อไปที่ใครนะครับ อย่างเช่นคำว่าขับให้จองให้เตรียมให้ทำให้ทำอาหารให้คุยให้เจรจาให้พวกนี้นะครับ เราใช้คำว่า for นั่นเองใช่ไหมครับ ตัวอย่างแรกข้อที่ 1 ขับให้ ฉันจะขับให้คุณก็คือ I will drive for you ข้อที่ 2 จองให้ ฉันจะจองโต๊ะให้คุณก็เป็น I will book a table for you ข้อที่ 3 เตรียมการให้ต่างๆนานา เราก็เป็น I will prepare it for you ข้อที่ 4 ทำให้ก็เป็น I will do it for you ข้อที่ 5 ฉันจะทำอาหารให้คุณ I will cook for you เห็นไหมครับ นั่นคือคำว่าให้ที่อยู่หลังกริยานะครับ อย่าลืมว่าเราใช้คำว่า for คำศัพท์อีกคำหนึ่งที่สำคัญเมื่อกี้มันจะมีคำที่เราเรียกว่า adverb add แปลว่าเพิ่มแปลว่าบวก verb ก็คือกริยาก็คือเพิ่มหรือขยายความหมายของกริยาลงไปคำที่เราเจอใน EP นี้จะมีคำที่แสดงความเร่งด่วนด้วยนะครับคำแรกที่ครูอยากให้รู้ก็คือคำว่าทีหลัง เราใช้คำว่า later เร็วๆนี้ก็คือ soon อย่างถ้าใครไปดูหนังจะเจอตอนที่หนังจบ เขาจะขึ้นที่หน้าจอว่า coming soon ก็คือเดี๋ยวจะมาถึงเร็วๆนี้ เดี๋ยวจะมีepisode ใหม่ๆ ตอนใหม่ๆ มาเร็วๆนี้นะครับ โดยเร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เนี่ยเจอบ่อยมาก ถ้าใครเริ่มต้นทำงาน เขียนอีเมล เขียนจดหมายธุรกิจก็คือ as soon as possible เนื่องจากมันยาว พวกเราก็เลยชอบย่อเป็น ASAP นักธุรกิจเขาจะรู้กัน ใช่ไหมครับ โดยด่วนก็คือ urgently อีกคำหนึ่งด่วนที่สุดบางทีเราเจอในหัวสแตมป์ของเอกสาร นั่นคือคำว่า top urgent ใช่ไหมครับ top urgent เราใช้ในรูปแบบของ adjective อย่างเช่นประโยคแรก She will join us later หล่อนจะเข้าร่วมกับเราทีหลัง ตรงๆ เห็นไหมครับ ภาษาอังกฤษแปลจากหน้าไปหลังเกิดจากการเรียงคำ ภาษาอังกฤษใช้กริยา ถ้าไม่ใช่กริยาต้องมี verb to be มานำหน้าคำนั้นก่อน แค่นั้นเอง We will do it soon เราจะทำมันเร็วๆนี้ ข้อต่อไป I will send it as soon as possible ฉันจะส่งมันให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ข้อสุดท้าย We will call them urgently พวกเราจะโทรหาพวกเขาเนี่ยโดยด่วนที่สุดเลยนะครับ โดยด่วนเลย ฝึกใช้บ่อยๆนะครับ ภาษาอังกฤษไม่ยาก เป็นเพียงแค่ทักษะ เดี๋ยวเราจะมาเจอกันใน EP หน้า อย่าลืมกด subscribe ติดตามช่องครูด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ